วิธีการครอบงำความคิดคนมีอีโก้ให้หลงรักคุณไปตลอดทั้งชีวิต คนมีอีโก้ชอบแสดงการยอมรับครับ คนมีอีโก้เป็นคนที่รักเรื่องศักดิ์ศรีมากที่สุด คนมีอีโก้ถ้าชอบใครแล้วหมดเท่าไหร่ก็ได้ แต่ถ้าไม่ชอบต่อให้คุณขอสัก5 บาทมันก็ไม่ให้ครับ เพราะงั้นเนี่ยหน้าที่คือเราต้องทำอะไรครับ เขาถูกใจครับ ถามว่าทำไมคนมีอีโก้ถึงบล็อกคุณ เพราะเขารู้สึกว่าการคุยกับคุณ มันทำให้เขารู้สึกไม่ได้รับการยอมรับครับ การคุยให้คนมีอีโก้ชอบคือสิ่งที่เขาภูมิใจและสิ่งที่เขารัก คุณอยากให้คนมีอีโก้รักคุณมากขึ้น คุณต้องมีวิธีการสั่งจิตคนมีอีโก้ครับ คุณต้องรู้ครับว่าคนมีอีโก้เนี่ยชอบอะไรไม่ชอบอะไร ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากให้แฟนรักและเอาใจนะครูคมเคยสอนไว้ในคอร์สสั่งจิตให้เขาเอาใจครับ ราคาเต็มเนี่ย 8,900 บาทครับ คุณจะสังเกตว่าผู้หญิงแกร่งผู้ชายมักจะทิ้งเสมอ หรือผู้ชายที่พยายามทำดีเพื่อครอบครัวต่างๆเนี่ยแฟนก็มักจะทิ้งเขาไปเสมอครับ เพราะอะไรครับ จริงๆแล้วเนี่ยคนอยากเอาใจคุณ อยากรักคุณ อยากทนุถนอมคุณเอาไว้ในความสัมพันธ์ ไม่ใช่ว่าคุณทุ่มเทแรงกายแรงใจออกไปได้มากเท่าไหร่ แต่มันเป็นเพราะคุณกระตุ้นความอยากของอีกฝ่ายได้มากเท่าไหร่ต่างหาก เพราะงั้นเนี่ยจากราคาเต็ม 8,900 บาทครับ โปรพิเศษเฉพาะคลิปนี้ครับ ครูคมให้ราคาอยู่ที่ 990 บาทครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยโปร 990 เฉพาะ 3 ท่านสุดท้ายเท่านั้นที่ capture คลิปนี้นะครับ ส่งไปที่ LINE แอดครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ